ก็สวีดัสสวัสดีนะผมวันนี้เราอยู่ในเกม Left 4 Dead ภาค 2 นะ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นในโหมดสมจริงนะผมโหมดนี้ไม่เคยเล่นเลยนะโหมดสมจริง อันนี้ก็ เป็นระดับ ที่ผู้เล่นออนไลน์สร้างไว้ ผมจะเลือกมา1แมตช์นะ เอาแบบระดับปกติดีกว่านะ ระดับยากมากนี่คือแบบโคตรยากบอกเลย มาลุย เออ อันนี้เป็นระดับปกตินะผม นี่ระดับปกติก็ไม่ได้ง่ายนะ ถ้าระดับมันจะมีง่ายกลาง ยาก ยากมากนะผม ระดับกลางๆนี่ก็ยากนะ แบบว่าซอมบี้มันจะมาแบบเยอะมากอะ่ะผมบอกเลย เฮ้ยนี่เป็นไฟ ไปไม่ได้นะอันนี้ เราน่าจะต้องไปทางนี้นะ ตามทางไปเรื่อยๆ โหมดสมจริงก็คล้ายด่านที่เป็นที่ผมเคยเล่นเลยนะ พวก เอาตัวรอดแคมเปญ ที่เจอ จีนนะ จีนสร้างไว้นะ เติมเลือดเยอะๆอย่างเงี้ยไอ้ตึกเนี้ยแหละ จำได้นะ ไป อันนี้ห้องอะไรเนี่ย เฮ้ยมีคนออนไลน์มาครบ4คนแล้วตอนนี้ สิ่งที่ผมต้องการคือไม่ใช่ปืนพกคู่นะ ผมต้องการ อ๋อโหมดนี้สร้างไว้ให้เป็น มีแต่ปืน พกนะครับผม ไม่มีปืนกลเลย พก คือใช้ปืนก็ปืนพกอย่างเดียวนะ พกคู่หรือไม่พกเดี่ยวนะ ไม่มีแบบปืนกลเลย ใครสร้างไว้ก็ไม่รู้นะ อันนี้อะไรเนี่ย ตามมาไหมเนี่ย เราก็มีแต่ไม้เบสบอล ลุย อันนี้เราต้องไปเลย ลงไปข้างล่างนะ ทางตัน มีปืนอื่นไหมนี่ เราใช้น้ำไม้ไม่ได้นะ หวก อ้วก งวด งานนี้ต้องเลือดสาดกันหน่อย มันจะโหดรุนแรงนะผม เพราะว่า เราใช้ไม้ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นสารเคมี ทำให้ ซอมบี้ฆ่าเองได้นะ ทำให้ซอมบี้ลุมกันอะลุมเองเลยไอ้สีเขียวเนี่ย ไวรัสนะครับผม อันนี้ เราลงลิฟต์มานะ เฮ้ย สร้างแปลก สร้างมีแต่ไม้ มีแต่ปืนพก ไม่มีปืนกลเลยนะ แต่จะเบื่อ อันนี้คือการช่วยเหลือกันเบื้องต้นนะผมพันขาให้ด้วย อันนี้เป็นไฟไหม้แล้วข้างล่างอ่ะชั้นล่างไฟไหม้แล้วนะ หมวดสมเป็นไงล่ะ ลุย สมจริงพอ ของยังหายาก ปืนกลไม่มีลูกซองไม่มี ไอ้ไม้ลุย เอามันลุยใส่ลุย ไป ลุยด้วยไม้ ฝั่งนี้ไม่มีนะ ทางตันหรือเปล่า โอ้ยไม่มีชื่อขึ้นด้วย ไม่มีชื่อเพื่อนขึ้นเราต้อง ตามเพื่อนเราไป เฮ้ยปืนพก มาตี รู้จักพกไหมนี่ พกพกพกปังปัง นี่ทำเสียงเลยเสียงก็มีอยู่แล้วนะ หามัน ลุย ไปตามทางไปตัวนี้วิ่งไปไหน ลองข้ามไปนะ ต้องดูดีเลย ดูดีเลยว่า มันอยู่ตรงไหน ทางอยู่นี่ โอ้นี่ปิดชื่อเลยนะไม่มีชื่อขึ้นปกติจะมีแบบว่าชื่อฝั่งเรานะว่าอยู่ไหนอันนี้สมจริงจริงสมจริงจริง เราต้องหาเองอะ ไม่มีชื่อบอกด้วย เฮ้ยออกมาแล้ว ปลอดภัย ซอมบี้มันตามนู่นทำไม เฮ้ยไม่มีระเบิดเลยนะ วิ่งมายังไม่เจอระเบิดเลยนะเฮ้ยเข้ามาห้องแล้ว โอ้มีแต่ปืนพกจริงๆมีแต่อาวุธสั้นนะ เอาไปกินปาทิ้งไปเลยรวยจัด เราเข้าห้องนี้ก็มีของแล้วนะผม มีอะไรในกระสุนยา เฮ้ยนี่ไงปืนกล ลูกซองไม่เอา เฮ้ย ด่านคุ้นเคยด่านนี้ ปืนนี้กลเงียบเสงียบ ยิงมันกว่าเยอะนะครับผม ปืนนี้ ด่านนี้เคยเล่นไปแล้วนะแต่ในโหมดอื่นนะ จำไม่ผิดน่าเป็น โหมด เติมน้ำมันเอาตัวรอดเนี่ยทั้งโหมดหนึ่ง อันนี้เคยเล่นไปแล้วนะ ด่านทุกด่านมันก็เป็นด่านที่เป็น story ในเกมเนี่ยแหละครับ แต่แค่เราจะเลือกว่าจะเล่นด่านไหนแค่นั้นแหละ มันก็เป็นด่านเดิมๆที่เราเคยเห็นอยู่แล้วนะ มันมีคนออกไปแล้วนะคนหนึ่ง เราน่ายังไหวอยู่ โหมดนี้จะมีอะไรมากก็ไม่มีอะไรมากมายสำหรับโหมดนี้ก็มีซอมบี้นะซอมบี้ปกติเพราะเป็นเกมซอมบี้มันต้องมีซอมบี้อยู่แล้วนะ ก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยันจบอ่ะ ยันจบแบบว่า จบเกมอ่ะ จบด่านอ่ะสำหรับโหมดเนี้ย มันก็ ถ้าเล่นกับเพื่อน4คนก็เพลินอยู่นะผม มันเกมเก่าที่ เก่ากึกนะเกมนี้ ต้องเคยเล่นอ่ะหลายคนเคยเล่นแน่ๆเกมนี้ โอ้ยลูกซอง โอ้ยระเบิด โอ้ยขวานซิ่งจาม มันจะโหดหน่อยนะเลือดสาดกระจุย ตัวนี้มันเล่นลิ้น ตัวกระโดด กบ เฮ้ยใคร เฮ้ยเพื่อนเรา ที่เห็นวิ่งกระเด็นเลย เฮ้ยอันนี้ออกมาจากห้องวิทยาศาสตร์หรือเปล่า สวมชุดป้องกัน ไวรัส ยิง ให้มันลุกนะพวกนี้ ถ้าอยู่รวมกันมันอันตรายมาก ซอมบี้พวกนี้ ซอมบี้ก็ ไม่เหมือนกันด้วย แต่ละเกมนะ เฮ้ยเดี๋ยวเลือดเรา เหลือน้อยแล้วต้องรีบพันก่อน พันได้พันเลยตอนนี้ให้เต็มเข้าไว้ ลูกซองนี้ก็ดีนะ ผมไม่เอาดีกว่า ตรงนี้ทางตันทางไปทางนู้นนะ มาดิ ล้มล้ม ลุย ทางขึ้นทางนี้ ขึ้นบันได เฮ้ยมันมาไงนี่ ไอตัวนี้มันต้องเจอไฟระเบิดขวด อย่าสู้ได้ไง เอามาล้อลอกล้อลอกเฮ้ยเฮ้ยทีเดียวเลยเหรอ โดนรถทีเดียวล่วงเลย มันจะเก่งเกินไปแล้วนะ ไอตัวใหญ่เพื่อนช่วยหน่อย โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่า damage ของรถ มันจะทำให้เรา ล่วงกันเลยทีเดียวเชียว แทบตาย
Oh, man. Oh, man, oh, man, oh, man.
ต้องใจเย็นรอเพื่อนก่อน ยาเราก็หมดด้วยตอนนี้ ต้องเล็งหัวแม่นๆยำๆหน่อยให้มันตายไวหน่อยซอมบี้พวกนี้ ขวานจามขวานจามขวานจาม โหเลือดสาดโคตรโหด มียาให้สัก หน่อยไหมแถวนี้ กระป๋องก็เลยนะกระป๋องยาก็ยังดีนะ ทางแก๊สเอามาทำไมนี่ เฮ้ยเจอยา สวย ได้ยาเราก็พันก่อนเลยละกัน ยามีแค่2อันเฮ้ยมีอีก ตรงนี้ยาเยอะ ให้เพื่อนให้เพื่อนให้เพื่อนช่วยเพื่อนหน่อย
Here you go now.
ช่วยพันช่วยพันเราต้องมีน้ำใจต่อ เพื่อนร่วมทีมนะ จะได้รอดไปด้วยกัน ไม่งั้นตายคู่ เฮ้ย ไอ้นี่ซุ่ม ยาเยอะไอ้นี่ซุ่ม ว่าแล้วมันหายไปไหน เราใช้ปืนกลปืนเดิมเนี่ย ไม่ได้แรงหรอกแต่มันก็ดี จาม จามเฮ้ย อย่าห้าวลงไป ลงไปหนู เองซอมบี้ เลือดมันกระฉูดหดจริงๆเลือดสาดอะ เรียบร้อย มันโหดเกินไป จะลง ท้ายแดงนี่ติดหรือเปล่าเนี่ย มันโหดมากนะ โหดจริงเลือดกระฉูดเฮ้ยคุ้นๆแล้ว ตัวนี้ กี้โดยตัวอ้วนเข้ามาขาดเข้ามาขาดหมดแหละ โนสนโนกลัวครับ บันได เรามันลุยหน่วยลุย เรามันแทงบุกเบิกแล้ว ไล่ฟันไม่ยั้ง เข้ามาตายหมด ตีไปที โหหัวทีเดียว ยิงหัวมันจะตายไวหน่อยถ้ายิงขามันก็แค่ล้มนะ ไอตัวเนี้ยต้องยิงหัวเลย ไอ้นี่มันถึกพอสมควรแล้ว มันเป็นตัวปั่นป่วนอย่างมาก โอ้ยซอมบี้มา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 เข้ามาสิ เข้ามาให้หมด มา เจอขวานจามหน่อยขวานจามขวานจาม โดนมาทำไม เฮ้ย พังยา ทุบด้วยยาเลยแหละ ผ่านก่อนรักษาตัวเองเพื่อความอยู่รอดตรงนี้แหละคลังอาวุธชั้นดีเลยนะ อยากได้ปืนอะไรหยิบเอา หยิบได้หมด เอาอะไรดี AK ไหม AK สกปรกนิดหน่อย snipe ก็น่าเล่นนะไม่ค่อยเล่นด้วย sniper เฮ้ยติด scope ด้วย ไม่ใช่ scope เลเซอร์ เอ้ ติดเลเซอร์เลยนะ AK อันนี้ มีอะไรมียาเอามาก่อนเพื่อความปลอดภัยลูซี่เหรอ พกเหรอ ไม่เอาปืนพก เอ้าขวานหาย ลุยดิรออะไรอะ ลุยไป พวกซอมบี้จะมาทางนู้นแน่ๆบอกเลย ห้องนี้เข้าไม่ได้ <coughs> เอาโคล่าไปกินอีกแล้ว เราต้องเอาโคล่าไปวาง โคล่าอยู่ไหนนี่ เอา พวกโคล่าเมื่อกี้แบบ ยิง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 อ๋ออยู่ข้างในหรือเปล่า เสียงระฆังสวยช่วยเพื่อนก่อน คุ้มกันคุ้มกัน คุ้มกันเต็มที่ AK นี่แหละมันแรงจี๊ดได้ใจ มาสิอย่าห้าวห้าวเป้งเนี่ย พก เปลี่ยนปืน เปลี่ยน AK ตีด้วยดามปืน ตีด้วยดามปืนนี่แหละพวกเนี้ย หัว ตาย โหแล้วใช้เลื่อยมันแล้วเนี่ยเพื่อนเรา เฮ้ยขอบคุณสำหรับ อาวุธ ชีวประวัติ ไม่ใช่นะอันนี้เป็นสารเคมีที่ทำให้ซอมบี้ สามารถมารุมล้อมได้ อันตรายพอสมควรเลยนะ ใจเย็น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  ใจเย็น เร็วเร็วเร็วออกไป ลุมอะไรน่ะ อ๋อลุมเพื่อนเราล้ม เราต้องดูดีๆด้วยนะเพื่อนเราล้มเราซวย เฮ้ย เอามันไปรวมกันมันเยอะเกินไป สวยช่วยเพื่อนก่อน ไปนู่นไปนู่นไปนู่นวิ่งไปนู่นไปนู่น ไอ้นี่มันห้าวไอ้นี่มันไม่ตามเพื่อนตามฝูง พอมันรวมกันเยอะๆนะ เรารีบยิงรวมเป็นกลุ่มไม่ก็ใช้ระเบิดขวด ระเบิดไฟเผามันเลยนะพวกนี้ มันถึงจะตาย อันนี้เรียบร้อยไปเนี่ย เฮ้ยอะไรมันมาอีกแล้วไอ้ตัวแท้งตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาแน่เฮ้ยตรงนู้นไปได้แล้ว ระเบิดแล้วนะ เมื่อกี้มีรถขวางนะผมเป็นรถ น้ำมันน่าจะเป็นรถน้ำมันนะไฟลุกลาม เราก็ลุยได้ กินยาดีกว่าจะได้เร็วหน่อย พาราเซตามอล
So happy to see a damn shopping center.
เพื่อนเราโดนลุมอีกแล้ว ตายไปดิ ไปยังไงให้โดนลุมตาย เยี่ยมจริงๆเอา โอ้โหเราแค่โดน damage นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยเพื่อนหน่อย
We gotta get you back on your feet.
ไปเร็ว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  เพื่อนเราจะตายเด็เอายาไหม เอายาไปเพื่อน คนนี้เพิ่งช่วยไปนี่ เพิ่งให้ยาไปให้จำไม่ผิดนะหัวโลนนี่พี่โลน การพี่โลนพี่โลนจะตาย เพื่อนเราอีกสองคนไปไหนนี่ งง เพื่อนอีกสองคนหายไปไหน เฮ้ย มาเยอะเกิน มาเยอะเกิน เฮ้ยอะไร ตายตายตาย ตายไปเปลี่ยน ตัวนั้นอย่าไปยุ่งเลยนะ เอาวิ่งใส่เราทีเรา มีเดทอะตัวผู้หญิงอะอันตรายมาก น่าจะจบด่านแล้วหรือเปล่า เรียบร้อย เรียบร้อย เพื่อนเรามา ก็จบไปแล้วนะสำหรับแมตช์นี้นะ จบไปแบบ easy ไป จบไปแบบ easy เลยนะปิดประตูก็เรียบร้อยนะผมสำหรับด่านนี้ ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับโหมดสมจริงนะโหมดสมจริงก็ไม่มีอะไรเหมือนเล่นไปแบบทีละด่านทีละด่านเรื่อยๆตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะเป็น story นี่แหละแบบตะลุยด่านตะลุยด่านนะผม เอาชนะให้ได้แต่ละด่านรอดไปแต่ละด่านจนจบเกมนะสำหรับโหมดสมจริงนะก็แค่ให้ดูเฉยว่ามันเป็นไงนะ เพราะโหมดนี้ก็ไม่เคยลองเล่นเหมือนกันใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย ครั้งหน้าจะไปเล่นโหมดไหนก็ติดตามและไปเจอกันครั้งหน้านะผมส่วนครั้งนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกัน